สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนายเกมเมอร์ทีวี วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ skin สาม ดี นะครับผมโอเคก็เป็น part ที่สองนะคะ part แรกก็ skin สาม ดี โดยใช้แอป พี เอส Touch นะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็จะใช้ Pixel Lab นะครับผมโอเค แอปที่ต้องใช้ก็ Pixel Lab แล้วก็ Anime It แล้วก็มี E E อะไรช่างมันเถอะเออทั้งสามตัวนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมโอเคเออลิงก์โหลดนะครับ ก็ ให้เข้ามาที่ Anime It ก่อนครับ ก็ skin สามนี้ก็ต้องมี skin แล้วด้วยนะครับ โอเคครับเข้าแล้วก็รอสักครู่ครับ อ่าเข้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็กดสามจุดด้านบนกดนี่ครับลูกศรครับลูกศรลูกศรนะ แล้วก็กดตรงมาครับ กดนี่ครับขยายตรงนี้ ให้ครับใหญ่ๆสักนิดนึงครับเอาเล็กหน่อย กดไปครับกดไปอีก กดไปอีกครับ แล้วก็กดบวกครับ แล้วก็ไปเอา skin มาใส่ ประมาณนี้นะครับผม เอาไฟหายไปไหนเออ ท่าทางที่แขนอะไรขามันจะไม่มีนะผมโอเค ก็ปรับท่าทางให้ ท่านผู้ชมต้องการ เออ เอาเป็น โอเค มาเนี้ยก็ กดตรงสามจุดครับ กดเอ้ยกดกลับมาครับ กลับมากลับมากลับมา กลับมาก็กลับมาเรื่อยๆครับ กลับมาก็ เอ้ยเดี๋ยวเกินเกินเกิน เออมาตรงตรงนี้ฮะ เราก็เริ่มมาตรงนี้ฮะ โอเค เอาสีเขียวนั่นแหละ กดถ่ายรูปตรงนี้ครับ โอเคเสร็จแล้วก็ออกเลย ออกเสร็จแล้วก็ออกเลยครับ เอาออกเลย เนี่ยก็โปรแกรมที่ใช้ต่อไปก็คือนี่ฮะไอโปรแกรมนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะผม โอเคครับ ก็เข้ามาก็กดตรงแกลเลอรี่นะครับผม แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ โอเค แล้วก็หาภาพที่เราเซฟไว้ อันนี้ฮะ โอเค แล้วก็ ตัดกด done ครับ กด auto ครับตรงเนี้ย โอเคออกกดตรงสีเขียวปุ๊บ อ่า มันก็จะมีเล็กๆน้อยๆฮะ ตัดไปครับ โอเค กด done อีกแล้วครับ แล้วก็อันสองครับ แล้วกด save โอเครอครับ แล้วก็กด กลับมาครับ กลับมาอีกครับ ตอนนี้กดกลับอีก เฮ้ยละจะเอาตรงไหนให้มันนูนๆแล้วก็เอามาแล้วกัน แต่ผมขอไปไปไปแกลเลอรี่ครับ เอาเซฟเมื่อกี้เอามา เอาให้นูนๆเอาเป็นส่วนหัวแล้วกัน โอเคครับ ผมจะเอาแค่ส่วนหัวส่วนเดียว อ่ะ สักครู่ครับ ก็ โอเคครับแล้วก็ได้ส่วนหัวเรียบร้อยแล้ว โอเคเป็นผม ครับแล้วก็เข้าโปรแกรมนี้นะครับ Pixel Lab นะครับ ก็เข้าไปเลย อ่าแล้วก็กดตรงนี้ กดตรงแรกมันจะเป็นอย่างนี้ กดตรงหนังสือครับ แล้วก็กด ถังขยะ กดตกลงครับ ก็ เข้ามาตรงนี้ฮะ ตรงนี้อย่างเงี้ย แล้วก็กด import น่าจะใช่นะ แล้วก็กดลูก skin มา skin นะครับ แล้วกดตรงนี้เลย อ่า skin skin มาหล่อๆเฟี้ยวๆ มา ก็ประมาณนี้ฮะ อ่าเอากด กดออกไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กด import เหมือนเดิม อันนี้เอาส่วนที่เราตัดมาครับ โอเค เข้ามาอย่างนี้ครับ อึ๊บ อ่า แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปจนถึงมันนี่ฮะ สามดี แล้วก็สักอย่างอ่ะ กดเปิดมา เออไม่ตรงอ่ะ โอเคตรงอะ โอเค โอเค ก็ยากแล้วเนี่ย มีแล้วกันเอียงๆหน่อย หล่อเฟี้ยว แล้วก็ประมาณนี้ครับผม อ่า ก็อันนี้นะ ก็กดมาตรงนี้ให้ Shadow ครับ แล้วกดเปิดเลยนี่ฮะ Shadow ตามนี้เลย ก็กดตรงตัวเรา Shadow ฮะ อ่า เปิดแล้ว โอเค สำหรับก็ใครเอา พี เอ็น จี กดตรงนี้เลยครับ พี เอ็น จี โอเคครับ ก็สำหรับที่นี้นะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลัง เอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ
พบข้อเสนอพิเศษ ส่งท้ายปีจากหัว
เออ เมื่อกี้โฆษณาเข้าครับผม โอเค ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อินโทร สาม ดี ครับ ก็คลิปดีๆอย่างนี้ก็ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เอ้ย